B F F, we are true, true, true friends. B F F, friendship never ends.
อยู่นี่เองตามหาซะให้ทั่วเลย ก็นึกว่าหายตัวไปไหนซะอีก หมกตัวอยู่ในห้องสมุดอีกแล้วนะ อะก็เป็นเรื่องปกติของข้านั่นแหละ ถ้าท่านแม่ตามหาข้าที่อื่นไม่เจอก็ต้องที่นี่โอ้ใช่ ท่านแม่มีอะไรหรือเปล่า ถ้าไม่มีข้าต้องขอตัวกลับไปเรียนต่อก่อนนะคะ ไม่งั้นจะเสียเวลาเอาได้ เฮ้ยเด็กคนนี้ออกห่างจากหนังสือไม่ได้สักวินาทีเลยใช่ไหมเนี่ย โอ้ใช่ แม่มาเนี่ยก็เพิ่งมาเตือนเจ้าว่าใกล้จะได้เวลาพิธีแล้วนะ เจ้าไปแต่งตัวให้เรียบร้อยล่ะอ้อแล้วอีกอย่าง พี่เจ้าน่ะ มาแล้วนะ ไม่อยากไปพบกับเขาหรือหืม เฮ้เอ๊ะท่านพี่มาแล้วเหรอเจ้าคะเฮ้ยทำไมท่านพ่อท่านแม่ไม่รีบบอกข้าให้เร็วกว่านี้ล่ะ ข้าจะรีบกลับไปเตรียมตัวสำหรับเข้าพิธีเดี๋ยวนี้อ๋อใช่ ถ้าข้าเตรียมตัวก็น่าจะมีเวลาเหลือ ไปคุยกับท่านพี่ดีกว่า
แบบนี้จะไปรอดไหมเนี่ย
ก่อนนะ อนาคตของอาณาจักรขึ้นอยู่กับลูกของเราแล้ว ข้าต้องขอขอบคุณ ท่านทูตสันถวไมตรีจากหลายเผ่าพันธุ์ที่มาร่วมแสดงความยินดี และเป็นสักขีพยานในการรับสืบทอดราชบัลลังก์ขององค์หญิงลูกของข้า และองค์ราชา
บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว เชิญ องค์หญิงมิน
คาถานี้จะเป็นเครื่องยืนยันว่าเจ้าเป็นองค์ราชทายาทของเราโดยแท้จริง คาถาจะส่องแสงเมื่ออยู่กับราชทายาทตัวจริง ซึ่งเป็นเครื่องยืนยันได้ว่าเจ้านั้นจะกลายเป็นราชทายาทอย่างเต็มตัวและถูกต้องตามธรรมเนียม ข้าขอรับสิ่งนี้ไว้ เป็นเครื่องยืนยันว่าในภายภาคหน้า ข้าจะปกป้อง คุ้มครอง และปกครองดินแดนนี้ด้วยความชอบธรรมและยุติธรรม และพาดินแดนนี้ก้าวไปในอนาคตที่สดใสกว่าเดิม
รับสิ่งนี้ไว้
ข้าขอน้อมรับและกล่าวคำสัตย์ต่อหน้าประชาชนทุกคน พิธีสาบานตนได้จบสิ้นลงแล้ว ขอบคุณทุกท่านที่ร่วมเป็นสักขีพยานด้วย สำเร็จ <laughs>
<laughs>